แบะ แบะ ที่ร้องเสียงแพะเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเสนอสินค้าใหม่นะครับ แม่ ซึ่งเป็นสินค้ากระป๋องนะโอ้ บางคนบอกอะไร มีสินค้ากระป๋องเหรอนะครับ เป็นนมแพะสเตอริไลซ์ นี่ครับนมแพะสเตอริไลซ์ นะต้องบอกว่าเก็บได้หนึ่งปีนะครับ นี่ฮะ แล้วเป็นรสชาตินมแพะแท้ๆนะครับ อันนี้เหมาะมากนะสำหรับผู้ที่ ต้องการ พลังงานนะครับ โปรตีนและก็ผู้ที่เป็นเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นะครับ เพราะนมแพะเนี่ย ผลวิจัยออกมาแล้วว่าสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายครับ ผมเอง มันจะมีเสน่ห์นมแพะเนี่ยจะมีกลิ่นนมแพะมีเสน่ห์นะครับ โอเคเลยนะฮะ โอเคเลยครับ เดี๋ยวจะมาในแบรนด์ MFM ครับ นมแพะ MFM แบบสเตอริไลซ์ แบะ